สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับก็หายกันไปหลายวันเลยนะครับพอดีไปต่างจังหวัดมานะครับวันนี้กลับมาแล้วนะครับ ก็มีเหรียญมานิดหน่อยนะครับก็ของก็ทยอยเริ่มเข้ามาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะครับก็ <coughs> มาทำคลิปรีวิวพร้อมขายให้กับเพื่อนๆนะครับ FC ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับก็คลิปนี้นะครับก็เป็น EP ที่ 49 แล้วนะครับล่าสุดก็ EP ที่ 48 นะครับก็ ทำไว้วันที่ 12 นะครับวันนี้ก็มาวันที่ 16 แล้วนะครับ EP ที่ 49 นะครับก็มาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับนี่ติดตามช่องไว้นะครับผู้ชายขายเหรียญนะครับก็มีคลิปวิดีโอลงเรื่อยๆนะครับรายการเหรียญมารีวิวแล้วก็ พร้อมแบ่งปันแล้วก็มี <coughs> เช็คราคาได้นะครับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้ราคาก็ลองมาเช็คราคาดูนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้เอา เหรียญนี้ก่อนเลยเดี๋ยว จัด ถามกันมาเยอะนะครับอันนี้เหรียญได้มาวันนี้นะครับเป็นเหรียญ5 บาทครุฑนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพก่อนนะครับนี่ครับสภาพผ่านการใช้งานแบบนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปล้างเองนะครับบางเหรียญก็ไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่ว่าเก็บไม่ดีนะครับเป็นคราบเป็นแบบนี้นะครับใครล้างเป็นใครล้างได้ก็เอาไปล้างลองล้างดูนะครับ บางเหรียญก็นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ นี่นะครับเป็นครุฑ เฉียงนะครับ ปี 20 ไม่แน่ใจว่ามีปี 22 ด้วยหรือเปล่านะครับ 22 ก็มีนะครับก็ปนกันไปนะครับขอคนรับสภาพได้นะครับ นี่นะครับปี 20 ชุดนี้มีอยู่ 2 4 6 8 10 12 14 14 เหรียญนะครับขายเหรียญละ20นะครับ14 เหรียญเหรียญละ20ก็ค่าส่งทุกรายการที่แจ้งไว้ก็มีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับ EMS อันนี้ชุดนี้ผมซื้อมา ก็เหรียญละ20แต่ก็ขายไปเหรียญละ20นะครับเพราะผมไปได้กำไรตัวอื่นนะครับตัวนี้ก็ขายราคาทุนไปเลยนะครับ20 บาทเหรียญละ20 บาทนะครับตัวนี้ <coughs> หนึ่งรายการแรกนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับมีเหลืออยู่ มี12สีนะครับ80พรรษา เจ้าฟ้าเพชรรัตน์นะครับอันนี้เหรียญละ55 บาทนะครับเหลืออยู่ประมาณ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16อันนี้เหลือ16เหรียญนะครับ เหรียญละ55 บาทนะครับ มีราชบัณฑิต <coughs> ราชบัณฑิตเหลือ2เหรียญนะครับไม่ผ่านใช้พร้อมตลับแบบนี้นะครับอันนี้เหรียญละ60 บาทมีแค่2เหรียญนะครับ ไปกันเร็วๆเลยนะครับ แล้วก็มี ตัวนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญ10 บาทเป็น10 บาทเหรียญเล็กนะครับเดี๋ยว เปรียบเทียบขนาดให้ดูนี่นะครับอันนี้กับเท่ากับเหรียญขนาดเหรียญ10 บาท หมุนเวียนนะครับ แต่อันนี้เป็น10 บาทเนื้อเงินเป็นเหรียญเล็กนะครับก็ขายตามสภาพนะครับเหรียญนี้ขาย เหรียญละ150นะครับเหรียญนี้นี่นะครับ <coughs> ก็สภาพไม่ได้ใหม่ อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ <coughs> นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เหรียญละ150นะครับ มี1เหรียญ แล้วก็มีเนื้อเงิน20 บาทนะครับอันนี้สภาพสวยนะครับ แกะได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้สภาพสวยเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เสียดายราคาลงมาเยอะนะครับอันนี้ก็ขายตาม <coughs> ราคา ในกลุ่มซื้อขายนะครับสภาพสวยนะครับเหรียญนี้ขายเหรียญละ800นะครับ นี่นะครับ ลองพิจารณากันดูนะครับ <coughs> อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับเป็นเหรียญ20 บาท3รอบนะครับ นี่นะครับมี1เหรียญนะครับนี่800นะครับ แล้วก็มี10 บาทต้นไม้เป็นนิกเกิลนะครับตัวติดผลิตน้อย <coughs> นี่นะครับ <coughs> 10 บาทต้นไม้นะครับ มี1เหรียญนะครับนี่ มันจะมีคราบตรงนี้นิดนึงนะครับคล้ายๆกับเป็นสนิมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับอันนี้เดี๋ยวแจ้งไว้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ ตรง มุมนี้นะครับเห็นไหมครับนิดนึงนะครับ นี่นะครับ10 บาทต้นไม้ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เหรียญนี้ขาย 1,100 บาทนะครับ ราคาในกลุ่มซื้อขายอยู่ที่ 1,100 ถึง 1,300 นะครับ แล้วแต่สภาพนะครับ นี่นะครับอันนี้ขาย 1,100 นะครับ มี1เหรียญ10 บาทต้นไม้ใครที่มีสอบถามกันเข้ามานะครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับนี่นะครับ 1,100 บาทนะครับ แล้วก็มีทรงยินดีเหลืออยู่2เหรียญ <coughs> เหรียญละ25 บาทนะครับอันนี้เหลือ2เหรียญหมดแล้ว แล้วก็มีตัวติด ผลิตน้อยปี46 <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> มีกระแอมนิดหน่อยนะครับปี46นะครับเหรียญละ500เอามาแบ่งให้3เหรียญนะครับวันนี้ สภาพก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่นะครับใส่เมาส์มาเลยของเพิ่งเข้ามาวันนี้นะครับมี มีพี่ๆนะครับเอามาแบ่งปันให้ที่หน้าร้านนะครับ ปี 46 อันนี้เหรียญละ500นะครับขายเหรียญละ500มีมาแบ่ง3เหรียญนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้มาทักทายกันนะครับแล้วก็ <coughs> เอาเหรียญมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ FC ทางช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับมี463เหรียญ มีต้นไม้ 1,100 บาท อันนี้800นะครับ3รอบสภาพสวย แล้วก็ <coughs> ของราชครบ25ปีอันนี้150นะครับแล้วก็มีย่อยๆมีราชบัณฑิตเหรียญละ60มีเจ้าฟ้าเพชร เหรียญละ55บาทนะครับแล้วก็มีครุฑ เหรียญละ20นะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจก็สามารถ สั่งจองทักมาได้นะครับ ไลน์ ID saranrom888 นะครับผม ติดต่อทางไลน์อย่างเดียวนะครับการซื้อเหรียญของผมนะครับก็ให้ติดต่อทางไลน์นะครับทักไลน์มาก็มีแค่นี้นะครับหมดแล้วรายการก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปครับกับช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ